สองแต้มนะครับ แล้วป้าจะเข้ามาครับทีมโอ้ยลมนี้ป้าเข้าดีครับเรานี้ ดูปนุษจะเข้าครับตอนนี้ แวบโอ้ปนุษก็เข้าดีอุ้ยเปลี่ยนด้วย ต้องจะข้ามหัวหรือเปล่า อ่าดูนะ ข้ามมาได้ไหมโอ้ แต่ล่างได้เขาเรียกเรียกตีเปลี่ยนไม่ใช่เหรอลงมา ลงมาเขาก็เรียกตีเปลี่ยนนะ ดูพี่พันธุ์จะตีนะครับลูกนี้ อ่าอ่าครับ อ่าศรัทธาจะมาทางนี้พี่พันธุ์ตีพลาดนะครับ
ช่วยฉลองศรัทธาหน่อยครับ
มาบอกผมก็หยิบห้าชิ้นนะดิ
เอาใหญ่ๆเลยครับ
อุ้ย
คนถ่ายสดๆเอาใหญ่ๆเลยครับเอาเอาลูกนึงเลย
โอ้ไม่เอาถ้าลูกหนึ่งกินยาก มะม่วงอะไรมันอร่อยแท้ บางคนก็รสกับของพี่พี่เอามาให้เนาะ อืม ป้ามาไม่เปลี่ยนครับ ตอนนี้ ดูพี่พันธุ์ตีครับ ทีมลุงมา คือ ตรงเกินไป ครับปัง ลูกปานุชเข้าลูกนี้ก่อนครับเหลือลุงมาคนเดียวสองลูกนะครับตอนนี้ ลูกสี่ต่อสองจะได้ในสนามสองครับ โอ้ปานุชคานมาโอ้ยยังเลยอีกเนาะ <laughs> สวย เจตมาแล้ว พอรอบหน้าเข้ารอบแปดทีมแล้วนี่ ถ้าดูตาม สนามลงมา โอ้โห ตัวพี่เอียดเข้าลูกนี้นะครับ อ๋อลูกนี้ก็เปลี่ยนครับ อ๋อ อันอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าใครจะได้แต้มเสียแต้มดูลุงมาตีลูกนี้ก่อนครับจะตีแน่เพราะว่าจะคุมสองลูกนะครับ อ่าดูลุงมาตีครับ ปั้งโอ้โหสามคะแนน อยู่ ที่ละเหลือลูกเดียวนะฮะต้องเข้าเอาแต้มอย่างเดียวนะครับ ถ้าเข้าได้ก็ได้ ว้า ลุงมาสาตีถูกสองลูก อืม จะได้เห็นมุมกว้างปนุษจะเข้ามา โอ้โหเข้างามครับ คนรูปหล่อเดินผ่านหน้ากล้องอีกแล้วครับ ดูปลาเขาเข้าครับ เดี๋ยวทีมปลาเข้ามาครับเดชบกนโอ้ลูกนี้เข้าสวยนะครับปลาเข้าดีเริ่มเข้าดีแล้ว ปลาเข้ามาอีกลูกนึงโอ้ปลาเข้าดีครับเปตองปลาเข้าดีมาก นี่ ตีถูกจะได้เปรียบต่อไปนะครับ ไปมาปั้งปีละหลุดไปหนึ่งลูกครับ ตีได้อีกลูกหนึ่งครับเท่าที่ดูลูกในมือน่าจะได้อีกลูกหนึ่ง จะตีครับมือรองทีมท่องเที่ยวทั่วไทย อ่านายตีปั้งเอาโดนเหมือนกันครับเต็มเต็มนะ ฝั่งลงมาเหลือสี่ลูกนะครับแต่ในสนามเสียอยู่สองนะลงมาเข้าเปลี่ยนก็มีปัญหาไม่เปลี่ยนครับเสียสอง เสียสองอยู่มั้งครับ ดูลุงมาเข้ามาอีกลูกหนึ่งลุงมาก็ แพ้ครับพอพี่พันเดินไปเหมือนจะตีแล้วฮะ ตีลูกไหนวะ เอาลูกโน้นผมไม่ต้องขยับแล้วครับพี่พันเตรียมตีนะฮะลูกนี้ อ่าดูพี่พันตีครับ ตีเพื่อเปลี่ยนก่อนอันดับแรกฮะ น่าจะเป็นลูกโน้นซัดมาปั้งไม่โดนอีกแล้วครับ ถ้าตีพลาดลูกนี้มีโอกาสเสี่ยงจะเสียเกมนะครับเพราะว่าถ้าพี่อยากตีลูกนั้นถูกหรือจอด โอ้ย แล้วครับ โอ้เหลืออีกลูกหนึ่งในสนามครับอันนี้จะตีรับสองก่อน ตีรับสองก่อน ตีถูกเพื่อรับสองครับ ปัง เอาตายสองแต้มปนุษเหลืออีกลูกหนึ่งครับ ดูนะครับปนุษเข้ามา เสียได้สองเหมือนเดิม สองแต้มเหมือนเดิม นะครับ ว้า <laughs> อุตส่าห์ย่องย่อง <laughs> ย่องย่องเหวี่ยง <laughs> หนาเขาเข้ามา <laughs> ลูกนี้เลยกลายเป็นดีเลย <laughs> ดู ลุงมาก็เข้าเหมือนกันครับ ลุงมา <laughs> ลูกนี้ไม่เดิน <laughs> เฮ้ยสนามอีหยังเนี่ย ดูพี่พันธุ์จะตีครับ ตีเพื่อรับหนึ่ง นับสองครับ สามแต้ม ดูนะครับนายเอียดจะเข้ามาครับ พยายามเต็มที่เพราะว่ามันไกล โอ้โห ยกโด่งๆชนะลูกแรก เออเปตองเป็นไปได้ เออพอเอาชนะลูกล่างขึ้นมาก็ได้ เข้าได้สองลูกได้แต้มครับคนนั้นตีไม่เป็น เหลือสองคนละลูก เข้าแหละพี่ละ เฮ้ พี่ละจะเข้าครับบทเรียน <laughs> กูไม่อยากขำใครนะนี่หัวเราะออกมาเอง <laughs> นี่นี่อย่าอย่าว่าสอนนะเข้าเปลี่ยนลูกหนึ่งอ่ะคนนี้ก็ตีไม่ผิวคนนั้นก็ตีไม่ถูกก็ได้แต้มเท่านั้นแหละ <laughs> เออ สองแต้มอ่ะลูกลูกฝั่งเขานั่นแหละ เขาจะจูงลูกนี้แหละเมื่อกี้นี่มันโดนหินครับ <laughs> เอ้าพอดีคำครับดูพี่พันตีครับพี่พันตีหนึ่งลูกลงมาตีหนึ่งลูกแล้วรับ รับเจ็ดแต้ม ก็โน่นไงบวกของเก่านั่นไง อ่าตั้งใจมากพี่พันธ์ตั้งใจมากโอ้ย ใช่ทั้งหมด ไม่ใช่ลูกพี่ละหรอก ตีลูกสี่ของของนายเอียดของนายเอียดครับ
ยังยังครับยัง
ลุงมาจะตีเพื่อรับสองนะ
ทุกคนนะตรงนั้นมันมี
อ่าดูลุงมาครับลุงมาฟาด สองแต้ม <laughs> ทีมเด็ดบกนเข้าดี แต้มน่าจะเป็นห้าต่อเก้านะครับตอนนี้ เออเข้าป่า ดูกัน พานุษเข้ามาอีกลูกหนึ่งเออเปลี่ยน เปลี่ยนได้ลูกหนึ่งเปลี่ยนได้ลูกหนึ่ง อ่าดู ดูพี่พันธ์เตรียม <laughs> พี่พันธ์จะตี ลูกนี้ถ้าถูกจะได้เปรียบนะครับเพราะสนามเข้ายากนะมันมีแต่ก้อนหินอันนั่นครับสองแต้มเลย
ถอดใจหรอกจังหวะมันไม่โดนก็คือไม่โดน
เข้ายากกว่าตี เพราะหินมันเยอะ พี่ละจะตีมั้งครับ ตีตัดลูกหนึ่งว่างั้นฟังที่ปรึกษากัน ละเตรียม ต่อยตีตัดหนึ่งลูก ยังเสียสองอยู่ครับตอนนี้ นี่นี่ตูดก็ไม่สวยมายืนบังกล้องเขาอีก ดูละเอียดจะเข้ามาครับ สนามมันเข้ายากนะครับมันหินเม็ดใหญ่ข้างหน้า โอ้โหหลุดอีกนะ ถูกผิดผิด อ่าดูนะครับถ้าตีถูกก็ โอ้เข้าเองมาเข้าเองไว้นี่ก็เลย อืม อย่าดูนะครับดูต่อว่า จะโดนไล่มาทันกันไหมเพราะลูกเหลือเยอะ ยืนบังกล้องอีกแล้ว ก้นก็ไม่สวย อ่าดูนายเอียดจะเข้าคุมนะฮะ เหลือลูกเป็นเข่งเลยครับฝั่งนู้นเหลือสี่ด้วยครับ บังโอ้ ว้าว ลูกปวดหัว <laughs> ทำให้ทีมเสียน้อยนะครับลูกสุดท้ายนี่แสบมาก น่าจะเหลือในมืออีกสักลูกหนึ่งครับ อ่าดูป้าเข้ามากันครับป้าเข้ามากัน เอ้ยป้าก็เข้าสวยครับโอ้โห ดูพี่พันธุ์จะตีนะครับ อ่าดูนะครับตีออกมาลุงมาจะเหลือสองลูกนะครับ โอ้โห สี่ถ้าเข้าได้หมดเป็นเก้าเท่า เก้าเท่า ตีลูกเมื่อสักครู่นี้สวยนะครับออกคู่เลย ลุงมาเข้ามา อ่าได้ ลุงมาเข้ามาอีก เอ้าได้เอ้าเชียร์เจนเก้าเท่าแล้วครับ ไล่ขึ้นมาเสมอกันแล้วนะครับเก้าต่อเก้าโอ้ป้าเข้าดีป้าเข้าดี จบปนุษบังครับ ปนุษเข้ามา หลุดครับ ไม่ออกจ้ะ <laughs> อ่าดูปนุษจะเข้ามาครับ ไม่ถึงครับ ลูกนี้หลุดนะ เอียดต้องไปเข้าแล้วครับลูกนี้ ดูต่อครับพี่เอียดจะเข้าฮะ เปตอง ค่อนข้างนำขาดนะครับแต่โดนไล่มาสูสีครับพี่เอียดเปลี่ยนนะ ลูกนี้หมุนเจ๊ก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 นะ มาดูนะครับพี่พันธุ์จะตีครับลุง ถ้าตีแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ยืนแบบโอ่งโอ่งโอ่งเอ็นมา สวยงามงานลุงมาบอก เหมือนพี่ละจะตีก่อนนะครับเหมือน อ๋อเข้าอ่ะ ครับไม่ถึงครับไม่ถึงครับ พี่ละเข้าไม่ถึงตอนนี้เสียเปรียบลูก พี่ละจะเข้ามาอีกลูกหนึ่งนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนนะครับ น่าดูนะครับดูพี่พันตี ถ้าตีถูกก็คุมความได้เปรียบต่อไปนะครับ โอ้ยแดดแดดเผาหนังเงินแสบเลยฮะ พี่พันตีครับโอเบี้ยวฮะ ตรงนี้ตีเบี้ยวฮะ โอ้ยเดินผ่านหน้ากล้องอีกแล้วนี่หน้าอย่างนี้เดินผ่านหน้ากล้องอีกแล้วเนี่ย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 หมูไปแล้วครับหมู หมูครับหมูหมูไปแล้วหมู
มั่นใจว่าประมาณที่โดนนี่
ดูลงมาตีครับตั้งใจมากครับ ตีจะได้หนึ่งแต้มก่อนทันทีนะครับ ดูลงมาตั้งใจมาก เอ้าไม่กล้าตี มาจะฟาดเลยฮะ โอ้จอดสองเลยครับ เจมคา
ช่วยได้อย่างนี้ก็ยังชั่วนะ
ฮะทำไมทำหน้าตางั้นน่ะ <laughs> ลูกลูกมา จะตีจอดลูกสำคัญด้วยครับ นี่ออกเองธรรมชาติด้วยนะ ลุงมา ต้องให้ลุงช่างมาถ้าลูกสำคัญอย่างนี้แกจะรัวรัวครัว วัว ดูพี่เอียดเข้าก่อนนะครับ เข้ามาตัดนะครับ ถ้าเข้าไม่เปลี่ยนเสียสองก็เสียเกมไปเลยดูนะครับ เอออุ้ยเข้าสวยมากครับ เออ เอา เข้าสวยเข้าสวย อ่าดูลงมาตีอีกลูกหนึ่งนะครับลูกแรกตีสวยถ้าตีตีโดนนี่เกมทันทีด้วยนะครับ อ่าลงมาตั้งใจมาก โอ้
สวัสดีครับ โอ้รอดมาได้ไงวะเนี่ย
เป็นนั้นว่าทีมเดชบกนสองชนะทีมท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวนะครับ ลุงลุงมาตอนเสียงหกบอกต่อแต้มให้ใช่ไหม อ่าแกพูดจริงนะครับเนี่ยต่อแต้มฮะ แกกลับมาเชี่ยวทีหลังเลยครับ